ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะสวัสดีค่ะ ฮบฮบโอ้โห น้องบิเดียวันนี้น้องบิเดียจะมาทำอะไรคะ อ่ะน้องบิเดียจะมาเรียงตัวหนังสือให้คุณลุงคุณป้า FC ดูใช่ไหมคะ ภาษาดัชใช่ไหมคะ ใน A B C ไปทำยังไง A B C ไปเรียงให้คุณลุงคุณป้า FC ดูหน่อยค่ะทำเป็นไหม2 ขวบครึ่งแล้วทำอะไรเป็นบ้าง <laughs> ไม่ใช่กินแต่ข้าวเก่งอย่างเดียวมานี่ ไปไหน นี่มานี่นี่นี่มาม่าเตรียมให้แล้วอ่ะเรียนหนังสือก่อน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็นี่เลยค่ะเนาะวันหยุดจากกิ๊บไม่ได้ไปทำงานกิ๊บก็ ทานข้าวเสร็จทานข้าวเช้าเสร็จกับบิเดียก็นี่แหละค่ะสอนน้องบิเดียเรียนหนังสือภาษาดัชค่ะ
O.
โอ้เอาใส่เลยโอใส่ตรงไหน เอาโอมองไม่เห็นเลยค่ะ
Yeah.
เอาตรงไหนเอาโชว์ <laughs> อย่าหันหลังไม่เห็น โน้นน้องบิเดียไปยืนฝั่งโน้นไปยืนฝั่งโน้นไปยืนฝั่งโน้นค่ะ เออ บิเดียยืนฝั่งเอาไปไหน <laughs> อากาศที่เนเธอร์แลนด์วันนี้ก็ 20 องศาค่ะ ไม่ร้อนไม่หนาวค่ะ อากาศกำลังดีค่ะโน่นจากข้างนอกค่ะ อากาศเมื่อเช้านี้ฝนตกค่ะ เปียกหมดเลยค่ะ เปียกข้างนอกค่ะ แต่ว่าอากาศไม่หนาวค่ะอ้าวเด็กหญิงบิเดียโอ้โอ้โอ้ เด็กหญิงบิเดียไปเรียงตัวอักษรก่อนอ้าว ยัง ดื้อมากเลยค่ะ เอา2 ขวบ 7 เดือนแล้วค่ะ2 ขวบจะ7 เดือนแล้วเอาทำอะไรเป็นบ้าง เอามีได้กี่ตัวเอาเรียงกี่ตัว
แคมพี่อานะแคมมาม่า
อะไรนะ
พี่อานั่งแคมมาม่า
บิเดียนั่งแขนมามาแขนมามาเล็กนิดเดียวจะไปนั่งอะไรยังไงลูก
พี่อานั่งแคม
จะมานั่งแขนกิ๊บเอาน้องบิเดียเอาไปได้ตัวโอหนึ่งตัวแล้ว เอาไปทำให้คุณลุงป้า FC ดู เอาอะไร
ฮะ
ไม่ได้ ดื้อมากเลยอะใส่
พี่ อานั่ง
เดี๋ยวหมอมาจะพาไปขี่ก้าวโบบัน แต่ว่าเราต้องเรียงตัวอักษรเสร็จก่อนเราค่อยไปสนามเด็กเล่น อ่ะใช่ไหมคะเอาไปเรียงตัวอักษรก่อน โอละ R B C
พี่อานั่งมาม่าแคม
D A B R นั่งมามาแขน เออเดี๋ยว B D R ค่อยมานั่งมามาแขน อ่ะเดี๋ยวเราไปเรียงตัวอักษรเดี๋ยวมาม่าไปขี่ชิงช้า เออเราไปขี่ชิงช้าแต่ว่าต้องไปเรียนหนังสือก่อนอ่ะไปยืนฝั่งโน้นไปยืนฝั่งโน้นอ้าวเรียงมาตัวกาไปไหน โอ้ย อ่ะถ้าเรียงได้ถูก5 ตัวจะพาไปเล่นไอ้นี่เลยเก้าบุบานจะพาไปเล่นไอ้ชิงช้าไปไหม ไปไหมข้างนอกไปไหม ไปไหม ชอบไหมไปข้างนอกชอบไหม มาเรียนหนังสือก่อน มาเรียนหนังสือภาษาดัตช์ก่อนเร็วๆเร็วๆพูดยังไงภาษาดัตช์ก็มาเร็วๆ เออเอาใส่เลยเอามีตัวอะไรบ้างคะเอาใส่ให้หมามาดูก่อน เอาใส่เบตัวไหนอยู่เบโอ้โอ้เอาไปยืนตรงนั้นเออไปยืนเอาเบ
โอ้ ด
อันนั้นอะไรกาเออตัวกาตัวเคภาษาดัตช์เรียกว่าตัวกาค่ะ
ี
เออบีเดียเอาตัวอะไรอีกมองไม่เห็นเลยค่ะเอาตัวอะไรใส่อีก
ชี
อันนั้นตัวอะไรคะ ตัวภาษาดัตช์เรียกว่าตัวอะไรคะ อือใช่ไหมคะ
So.
นี่เอา omdraaien เออนั่นแหละ อือ ตัว U ค่ะ เอาใส่ ตัวอะไรอีกเนาะหา
Yeah.
เออตรงนั้นเองมีตัวอะไรคะอ่ะ ปะเอา omdraaien เอาหมุนลูกหมุนหมุน หมุนเป็นไหม ตัว D Goed D goed zo Goed gedaan นักเรียนเก่งมากเลยค่ะอ่ะใส่ดีๆลูกเอาตัว
D.
D อันนี้ตัว D ค่ะตัว D ไอ้นี่มันตัว B นี่บิเดียตัว D มันอยู่ตรงนี้ <laughs> ผิดแล้วแม่ก็
D.
เออ ไม่ใช่อันนั้นตัว B B อยู่ไหนหา B สิ B อันนั้นตัวอะไรคะ หนูต้องหมุนกลับไหมลูกมั่วแล้วบิเดีย <laughs> โอ้ยนักเรียน เอาไปทิ้งยังไงน่ะนะ ไม่ได้ไปเล่นสวนเด็กเล่นเลยไม่ได้ไปขี่ชิงช้า เออไม่ได้ขี่ชิงช้าแน่นอนเลยวันนี้ บิเดียไม่ได้ขี่ชิงช้านะหยุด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  stop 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 เอาใหม่เอาใหม่ค่ะเริ่มใหม่ เอาใส่ดีๆไปเก็บมาเต็มเลยพื้นเต็มพื้นเลย <laughs> เอามาเรียนหนังสือก่อน ไหนใส่ดูสิ
B.
หืม
M.
ไหน อันนี้ตัวอะไรคะ คูโซเอ
N.
โอ้ตัวก้าเก่งจังเลยพี่เดีย
O.
โอ้ เก่งมากเลยค่ะ ตัว อีอู้ใส่เร็วมากเลยพี่เดีย เป้ เออ รู้จักไหมตัวอะไรใส่เอาใส่เอาน่ะนะ เบหมุนจังเลยอันนี้ ใส่อะไรอีก
Mama happen.
Mama helpen ไหนตัวอะไรเย่ตัวนี้ลูกใส่แบบนี้ค่ะตัวเย่ ตัวเจภาษาดัตช์เรียกว่าตัวเย่ค่ะ ตัวยู อือ
I know.
ไปนอนยังไงเรียนหนังสือยังไม่เสร็จเลย <laughs> จากนอนละ อาใส่ให้หมดก่อนหมดไหมได้กี่ตัวละ ใกล้จะเสร็จแล้ว26ตัวเอง ตัว A คุดโซ อ้าวใส่ตัว A ด้วย โอ้โหเก่งมากเลย
Mama.
Omdraaien omdraaien
Ah.
นี่ omdraaien ใส่แบบนี้ตัว D เออ D ยังไม่เสร็จเลยมาอะไร <laughs> อาใส่ให้เสร็จก่อนค่อยไปนอนไปนอนอะไรบีเดียเพิ่งตื่นฮะโอ้ย เรียนหนังสือยังไงเนาะนักเรียนนี่เนาะเอ้าไปใส่ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ให้ใส่คุณลุงคุณป้าเอา บอกคุณลุงคุณป้า FC หน่อยภาษาดัตช์เป็นยังไงยากไหมภาษาดัตช์ <laughs> แม่ปวดหัวมากเลยค่ะตอนเรียนใหม่ๆ <laughs> เอาไปใส่ใกล้จะหมดแล้วอ้าวตัว R อยู่ไหนตัว R สีแดง R B C ใส่ตัว M หรือเปล่าลูก อ๋อตัว V ตัวนั้นบิเดียก็มาบิเดียไปยืนตรงนั้นลูก น้องบิเดียยืนตรงนั้นนั่นแหละตัว V V แล้วก็มีอะไรอีกคะ
M
M Goed zo Goed gedaan เก่งมากเลย
S
S เก่งมากค่ะ S หมุนหมุนหมุน
M R
หมุนแบบนี้ไหมลูกหมุนนี่ใส่แบบนี้S ใส่แบบนี้ค่ะ
H
Goed zo
D
เอ๊ะ G Goed zo เอาหมุนใส่ได้ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวมามาเอามาช่วยใส่ K ใส่แบบนี้ลูก
L
ไหน L L เก่งมากเลย หมุนหมุน เอานี่เดี๋ยวค่อยๆเรียนนักเรียนอย่าใจร้อนวัยรุ่นโอ้ เดี๋ยวนี่ L สีอะไรคะสีแดง เอาใส่ N ก่อนใส่ N ใกล้จะเสร็จแล้ว N นั่นใกล้จะเสร็จแล้วเห็นไหมอีกกี่ตัว ไม่สำเร็จหรอกค่ะวันนี้ <laughs> ใส่ไม่เสร็จสักทีบีเดีย นี่มันจะ26ตัวไหมเอ้าน้องบีเดียอย่าไปใส่กับหัวกับหางสิลูกใส่ตัว M ตัว S โอ้ goed zo บีเดีย goed gedaan ใส่ดีๆไหมลูก ใส่ S
P
ไหน R ตัว R R อ่าฮะใส่ถูกแล้วถูกแล้ว
สีม่วงสีม่วง
สีม่วงเก่งมากเลย
สีกากากาสีกากากา A U A U A U
อ่ะร้องเพลง Baby Shark ก่อน
ดูดูดู
ไอ้ฟังหน่อย
是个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 个 I U
<laughs>
A U A U
ไอ้ยืยยืยยืย
I C 嘎嘎
เอาออกมาทำไมทีนี้
嘎嘎嘎
<laughs> ไม่เสร็จสักที
I U A U
โอ้ยตามภาษาเด็กน้อยค่ะ
A U I ดูดูดู
แต่น้องบิเดียเขาก็รู้จักตัวอักษร
嘎嘎哟，
ก็เยอะแล้วล่ะค่ะแต่บางครั้งเขาไม่พูดค่ะ
嘎嘎嘎I C
บางครั้งก็พูดบางครั้งก็ไม่พูดค่ะ
C
<laughs> เอามีกี่นิ้วเต็มนิ้วเลยเอานับสินับหนึ่งหนึ่งทำยังไง
I C L B B A B A
โอ้ย เอา ได้กี่ตัววันนี้ได้กี่ตัวไม่ถึง26ตัวเลยบิเดีย Bijna klaar ไม่ถึง26ตัวเลยหนูเอาไปทิ้งทำไมตรงนั้น ไปเล่นไหมไปเล่นไอ้สวนเด็กเล่นไหมเอาเดี๋ยวไป ไปสวัสดีค่ะก่อนเดี๋ยววันนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวน้องบิเดียขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะส่งจูบค่ะเดี๋ยวน้องบิเดียจะไปเล่นที่สนามเด็กเล่นใช่ไหมคะขี่ชิงช้าใช่ไหมคะ บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะจุ๊บส่งจูบจุ๊บสวัสดีค่ะทำยังไงคะ Goed zo เก่งมากค่ะ